สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ เราจะพาไปดูนะเขาทำอะไรกันตรงลานพระพรหมนะคะ ไปดูกันค่ะ ทำอะไรคะ
นี้ได้ไง
มาได้ไงก็จะมาดูไงคะรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
รางวัลที่หนึ่งผมเอาแล้ว
เอาหนูก็มีรางวัลที่สองค่ะ เอาสามตัวค่ะ เราไปลุ้นกันเอาทำโอ้ย
จะหก
เฮ้ย
เอาเหรอ
หัวมาแล้ว
หั
วมาแล้วเหรอ
โอ้จริงด้วยแอน
หกแน่นอนตัวนี้ มาแล้วตัวนี้ ก็ไม่จริง
โอ้ยผัวเอ้ยให้ลูกหลานนี่เด้อ ที่มรดกไว้ให้ลูกหลานนี่เด้อ
ขอดูใกล้ๆหน่อยนะคะ
ตามที่คิดเลย
เอาเอาหนูหลงกด มันหยุดไหมคะ ถ้ากด
หลังบ้านทนาย ลุงสุด
ใคร
เอออ๋อ
ทำไมไม่โฟกัสน่ะ
สีฮานุมาเลย
มานอนมัน
หลังหืน
มานอน
เดี๋ยวมาดูเราคลิปลุงก็ได้หรอก ข้างหลังนี่เห็นไหมไม่มี
ไม่โฟกัส
ข้างหน้า แต่จ้องมากไม่ได้นะ
หกกับเก้ามันตัวเดียวกันบ่
ไม่น่าเชื่อพี่น้อง
ตกใจหมดเลย
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อว่าจะครบแล้ว
จะครบแล้ว
ครบเร็วจังเลย
เข้ามา
เรายังไม่ครบเรายังไม่ครบ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเอาไว้ชัดๆนะ
นานกว่าจะครบแปดนาทีนะ
อย่าเป่าเด้อ
เป่าแล้วอันมาเดี๋ยวกันนะ เลขหกที
ไม่ใช่เป่ารถดับนะช่าง
หนูขอปิดคลิป โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะคะ
เอา
สวัสดีค่ะพบกับช่องเพียวกกอกนะคะ
เอา
เอาสองคลิปเลยว่าสวัสดีค่ะพบกับช่องอ้อกกอกนะคะ
เลขหก
ไหนอ่ะโอ้ยมาชัดเลย ลุงจิมมาแต่หลังบ้านลุงจิมทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะเนอะ
เราขอแค่
ปู่ให้มรดกเราแล้ว
มาแล้วนะ
คนหล่อมาแล้ว
อ้าว
หล่อมาแล้ว ไม่ดูแล้วเลขครับ ดูคนหล่อเลยครับ
เลขพวกหนูเลยนะ
ช่องผมดูคนหล่ออย่างเดียวครับ
ที่ไปจุดที่
เลขไม่เอาแล้วครับ
ที่ปู่กบพาไปก็
เอาคนหล่ออย่างเดียวเลย
ที่ไปจุดไอ้ท่า
นี่ช่องผมดูคนหล่อ
เลขทะเบียนบ้านป้าเดี๋ยว
อ่า
เดียวเดียว
อันนี้ไม่ต้องใช้จักรยานในการรับชมครับ ดูกันสดๆเลยครับ
ตอนเย็นใครจะ
ญี่ปุ่นนะครับ
แล้วใครจะกินมา
เซมาคุเทะ
ไม่มีใช่ไหมเอามา
ลืมแล้วภาษาเมื่อคืนนี้เขาสอน
พูดกับลุงจิมมี่หน่อย
ลุงจิมก็
พูดหน่อยภาษาน่ะ
สวัสดียามเที่ยง สวัสดียามเที่ยง
คนนิจิวะ
คอนนิจิวะ สาวๆล่ะแถวๆนี้สาว
สาวๆไม่รู้
ๆไม่รู้
ไม่รู้
สาวสาวสาว
แอมแอมแดบหลำแอมแอมแดบหล
แปลว่าอะไร
ภาษาเวียดนามบ้านเจ้าแล้ว
ำผู้สาวงามแท้
ภาษา
เป็นแค่คำเดียว
ตาจำได้ไหมครับ
ไม่ลุงจิมจำได้
แดบหลำสวยแฮ
น้องๆคนสวย ยังไม่เห็นกี่ตัวใช่ไหม
เห็นแล้วเลขเก้า
ทางแล้วครับ มาถึงครึ่งทางแล้ว
ตัวที่สองกำลังผล
ใช่นะ
ทำไมเปียกจังเลย
ขอสองตัวพอครับ
เฮ้ยเขาเอา
คลิปเต็มแล้ววะ
เอาสองตัวพอ
ครับพี่น้อง ลุ้นกันต่อนะฮะ
ต้องไปเพิ่มเลยล่ะกันวันนั้นเชิญ
โอ้เลขสี่พี่น้อง
แม่น
สี่แหละอันนี้
สี่หรือหนึ่ง
จะเคลื่อนไหม
แหลมแหลม
กลับหัวหรือเปล่า
หัวแหลมมาแล้ว
เหลมเหลมเหลมสีมาแน่นอนครับ
เงียบจะได้ยินเสียงโทรศัพท์สั่นน่าจะสี่นะ
หลังบ้าน
ทำไมถึงเงียบจัง
กำลังลุ้นอยู่
ลุ้นว่าจะเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าจริง
เราคิดกันหรือเปล่านะคะ
ลุ้นมากครับ
ตัวแรกออกมาแล้วนะคะ เลขหกนะคะ
ก็ไปเลขสี่แน่นอน
โอ้คือนานแท้
เลขหนึ่งไหม
อันนี้เป็นเลข
เก่านะที่เรา
ลุ้นอยู่นะคะ
หัวแหลมก็มีแต่หนึ่งกับสี่เนาะ
ค่ะ
เริ่มออกมาแล้วกลาง
สี่อันเนี้ย
เห็นไหม
น่าจะเป็นเลข
มันออกแล้ว
สั่งดีสิ
ทำไมท่านท่าน
เลขสี่แน่นอน
โอ้ยเลขสี่
เลขสี่หกสี่
หัวแหลมๆนี้อาจจะเป็นเลขเจ็ดก็ได้นะ
เลขเจ็ดมันแหลมแบบนี้เลย
เออเลขเจ็ดหัวมันมันโด่งขึ้นมาไง
ได้แค่เลขเจ็ดลุงจิมแล้วแหละ
ยายเจ็ดเลย
กับหัวป่ะ
โอ้เลขสองครับเลขสองไม่สองก็สามครับ
เลขสี่
ลุงจิมเรียนโรงเรียนไหน
หัวมันเจ้ยไง
เลขสี่แน่นอน
อะไรอ่ะทายแอบทายสี่ไม่สี่ก็หนึ่งไม่หนึ่งก็เจ็ดเอาหัวแหลมแบบนี้
ชัวร์จะงงเลยเนี่ยเนาะ ทันอยู่ปะ
มาแล้วครึ่งนึงแล้วครึ่งนึง
ใจเย็นๆสี่
เรามาลุ้นกัน
ลุ้นกันนะคะว่าทุกคนลุ้นว่าสี่แน่นอน
สี่แน่นอนไหมพี่เห็นไหม
สี่แน่นอน
เลขสี่
สี่แล้ว
มาแล้ว
สี่มาแล้วนะคะ
สี่นี่ทะเบียนรถยายสมอนที่ไปชนมอเตอร์ไซค์เลยนะไม่รู้
ทะเบียนรถ
โอ้ยังไม่ได้ซื้อเลยนะนี่
ทะเบียนรถยายเด้อทะเบียนรถยายนะคะ
หกสี่ใช่ไหม
ใช่หกสี่
หกสี่โอ้โห
หกสี่
หกสี่
ทะเบียนศูนย์หกสี่
หกสี่หมายเลขทะเบียน
แล้วก็ก่อนหน้ายายจะมาที่นี่ยายก็
หมายเลขทะเบียนของยายสมอนโดนรถมอไซค์ชนนะครับ
ก่อนยาย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โปรดใช้จักรยานไฟฟ้าในการรับชมนะครับอย่าลืมกาแฟ
สี่ทุกท่าน
ยายไลฟ์สด
ที พี Coffee ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
นะคะก็หกสี่นะคะ ตัวเดียวกันเลยนะคะ
มาแล้วนะฮะนี่นะ
หลักกิโลที่หกสี่น่ะ
อย่าลืมนะครับโปรดใช้ดุลพินิจในการรับชมนะครับ
เดี๋ยวเราก็
สวัสดีครับกาแฟ
ลุ้นนะฮะตัวที่สาม
ที พี Coffee ครับ สวัสดีครับ
นะฮะใครไม่มีจักรยานก็เอารถเบนซ์มารับชมนะฮะนะถ้าไม่มีรถเบนซ์ก็เอ่อเอามอเตอร์ไซค์มารับชมนะครับพี่น้อง
เมื่อก่อนมันจะได้สองตัว อันนี้มันจะได้สามเลยเนาะเมื่อก่อน
ได้ได้อันนี้นะตัวนั้นมันเปียกตัวนั้นมันเปียกน้
ก็ให้แต่สอง
ตัวสามออกแล้วน่ะ ตัวสามอะไรคะช่างพง
ำยัง
น่าจะเป็นห้านะ
อ้าว
อืมยังยังต้องเป็นเลขที่ค่อยลิงไว้นะ
หกสี่เอี่ยว
หืมโอ้โห
สิบเอ็ดไฮโลแล้วนะ
พี่น้องอะไรนะหกสี่เอี่ยวโอ้โห
พอดีเลย
สิบเอ็ดไฮโลยา
แล้ว
อืม
ว่าไปทุกที่เพื่อนนี้
มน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 
เลขเบอร์เนี่ย
ยังยังยังไม่เห็น
มือค่อยก็ไม่นิ่งเนาะ
เขาก็ทำห่างกันเนาะ
เราก็ลุ้นไงมือเราก็เลยสั่นไปตาม
เอาไปเอามามันหมุนมาหาผมนั่นนี่
แมน
เออใช่ด้วยช่างพง
ไปหาเจ้าเหรอมันไปทางนู้นแล้ว
จะได้สองตัว
ไม่เอาเลยลูก
เป็นกลม
ลุ้นไงมีสามตัวสามตัวมาแล้วมาแล้ว
ๆจะเป็นกลม
มาแล้ว
เฮ้ยนั่นนะ
กลมๆมาแล้ว
กลมๆมาแล้วเอาทำไมเอ็นไปฝั่งนู้นนะ
มันมาหาผมแล้วเนี่ย
นะคะตอนนี้นะคะ
เขาบอกให้กลับหรือเปล่า ต้องกลับเอาเอง
จับไหมจับหมุนไหมอ้าว
ไม่ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
เลขหลุด
พัง
แตกนะคะ
โอ้ย
อุ้ย
จริงด้วย
พี่น้อง
ถ้าศูนย์ก็เป็นทะเบียนรถยายสมอนเลย
มาแล้วพี่น้อง
สองแน่ๆเลย
สองบอนั่น
โอ้เอายา
ถ้าสองก็เหมือนยายจุ
เหมือน
สองแน่ๆเลย
อุ้ยยานะเลยหกสี่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ศูนย์
สอง
สอง
สองแน่ๆสองสอง
ศูนย์
สอง
สอง
หัว
ว่าสองกับสามหรอวะเดี๋ยวนี้สอง
ชึบชึบ
สองแน่ๆ
สามสามอ้าวเสือว่าสามใครว่า
สอง
สอง
ไม่สองก็สามมันคล้าย
สามต้องเป็นหัวแบบยึกยัก
สองตัว
หัวแบบอันตรงตึก
ถ้าสามหัวจะตรงอันนี้ได้เป็นสอง
สาม หัวโค้งอันนี้ต้องเป็นเลขสอง
หัวโค้ง
ใช่แน่
สองก็ตรงเหมือนกัน
ๆสองแน่ๆสองแน่ๆอีอะ
ไม่สองก็สาม
อะไรอ่ะ เห็นไหม
อืมอื
สองใช่ไหม
สอง
สองชัวร์
สอง
มันคือหันไปเรื่อยๆนะ
หันไปเรื่อยๆ
ฮักเฮ้ยฮักฮัก
เฮ้ย
ฮักฮัก
ใครถ่ายทัน
เฮ้ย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 
หก
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ลุ้น
แล้วลงแล้วลงแล้ว
ลงล่างหรือเปล่า
โอ้โห
เกิดประเดี๋ยว
โอเคครับ
เอาให้กลับ
นะคะทุกคน
เป็นเป็นอะไรคะ
เฮ้ย เก้าสี่สอง
อ้าว
สองสี่เก้า
โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ แค่นี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เอฟ ซี หลังบ้านทนายลุงพลขอลาไปก่อน ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องหลังบ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ